นิทานอีสปเรื่องพระจันทร์ในบ่อน้ำ ในขณะที่พ่อค้าเดินทางไกลผ่านมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง พ่อค้าเดินไปเรื่อยๆ จนพบกับกลุ่มคนกลุ่มใหญ่กำลังอยู่ล้อมรอบบ่อน้ำนอกหมู่บ้าน พวกเขากำลังจะลงไปในบ่อน้ำ พ่อค้าเห็นเข้าจึงถามว่า พวกท่านจะลงไปในบ่อน้ำทำไมหรือ คนเหล่านั้นร้องตอบพ่อค้าว่า ทำไมเล่าพวกเรามีเหตุผลที่จะลงไปในบ่อน้ำ ท่านเข้ามาดูสิพระจันทร์หกเขมรลบไปในบ่อน้ำ และพวกเราก็กำลังจะลงไปเอามันขึ้นมาให้ได้ กลุ่มคนพูดจบพ่อค้าจึงระเบิดเสียงหัวเราะดังลั่นแล้วบอกกับกลุ่มคนว่า พวกท่านจงมองขึ้นไปบนท้องฟ้าพระจันทร์ที่เห็นในบ่อน้ำมันคือเงาของพระจันทร์ แต่กลุ่มคนเหล่านั้นไม่เชื่อแถมยังทำร้ายร่างกายพ่อค้าจนได้รับบาดเจ็บสาหัส นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางคนโง่เขลาเบาปัญญาเกินกว่าจะสอนให้รับฟังผู้อื่นได้ พุทธภาษิต อโปปัสสสุตายังปุริโสพลิวโตโทชีรติ มังสานิตัสสะวัฏทันติปัญญาตัสสะนวัฏติ คนผู้สดับน้อยนี้ย่อมแก่ไปเหมือนวัวแก่อ้วนแต่เนื้อแต่ปัญญาไม่เจริญ